กะเพราไก่ไข่ดาวจ้า ร้านเนี้ยแซ่บแรงเด้ออยู่หัวตะพาน จุกๆไปเลยจ้า มาจ้ามากินนำกันจ้า มาจ้าแซ่บ ร้านนี้อร่อยมาก อืม มีน้ำซุป น้ำซุปอร่อย เบิ่งความร้อนของข้าว อืม อร่อยมาก อืม ยั่วๆ อืม ร้อน อร่อย เพิ่นขายหลายอย่างแรงมีก๋วยจั๊บ สุกี้ อาหารตามสั่ง มาหัวตะพานต้องมากินร้านนี้ อื้อหือ ครับ เนี่ย อืม ยั่วๆ อื้อหือ
ฮะ
อืม
ทำไม มันสวย
อร่อยมาก
มันสวย
อะไรเมนูพิเศษ
เข้าใจ เข้าใจ
เรา นั่นนะคะ
อืม
ข้าวมันไก่